ฝนเพิ่มเริ่มวันนี้ เหนือ อีสาน ตะวันออก หนักบางแห่ง สวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ 24 มิถุนายน 2566 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ จากที่ช่วงก่อนหน้านี้ หลายพื้นที่มีอากาศร้อนอบอ้าว เนื่องจากฝนลดน้อยลง วันนี้บริเวณประเทศไทยของเราจะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้น จากอิทธิพลของแนวร่องมรสุมที่ขยับกลับลงมาพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ซึ่งมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนภาคกลางและภาคใต้ยังคงเป็นพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวอยู่เป็นหย่อมๆเพียงบางแห่งเท่านั้น โดยลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ บริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ และตาก อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส พื้นที่ที่ยังแห้งแล้ง ต้นไม้ ผลผลิตทางการเกษตรเหี่ยวเฉา และเฝ้ารอฝน ขอให้ฝนไปตกไวๆค่ะ ส่วนพื้นที่ที่มีน้ำมาก ฝนตกทุกวันจนสร้างความเสียหาย ก็ขอให้ฝนลดลงไวๆ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ จากนั้นเมื่อเราดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 25 มิถุนายน บริเวณประเทศไทยตอนบนของเรายังคงมีแนวโน้มได้รับฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยฝนตกหนักส่วนมากยังคงกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกนะคะ ส่วนบริเวณภาคกลางในบางพื้นที่อาจยังคงมีฝนน้อย รวมไปถึงบริเวณภาคใต้ที่ยังคงมีฝนลดลง คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเพียงร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่เท่านั้น ส่วนมากฝนมักจะเกิดในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ บางพื้นที่อาจตกลากยาวไปจนถึงช่วงดึก และช่วงเช้าของอีกวันเลยทีเดียว โดยเฉพาะพื้นที่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก จากนั้นในช่วงวันที่ 26 ถึง 29 มิถุนายน 2566 ร่องมรสุมจะเลื่อนต่ำลงมาพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย และสปป.ลาวตอนบน ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน และภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มขึ้นอีก และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ที่จะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ในบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่แนวร่องมรสุมพาดผ่านนั่นเอง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนอ่าวไทยห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือ ชาวประมง ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จากแนวโน้มที่บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มขึ้น ตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 29 มิถุนายน 2566 โดยอาจมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา พื้นที่ใกล้แม่น้ำลำคลองลำธาร ห้วยหนองคลองบึงต่างๆ พื้นที่ลุ่ม เขตชุมชนเมือง และพื้นที่น้ำท่วมเป็นประจำ จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่อง พบว่าบริเวณประเทศไทยตอนบน จะกลับมามีสภาพอากาศแปรปรวนอีกครั้ง เนื่องจากในช่วงวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคม 2566 ฝนมีแนวโน้มลดลงอีกครั้งในบริเวณประเทศไทยตอนบน คาดว่าร่องมรสุมจะขยับตัวออกจากบริเวณประเทศไทยไป ตามหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวขึ้นไปปกคลุมในบริเวณประเทศจีนตอนล่าง เมื่อร่องมรสุมขยับตัวออกไปแล้ว มวลความชื้นอาจจะเคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่องมรสุมตามเดิม จึงแย่งความชื้นออกจากบริเวณประเทศไทยไป จึงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีฝนลดลงนั่นเอง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางพื้นที่ จากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่ยังคงมีกำลังปานกลาง ในขณะที่บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนเพิ่มขึ้นตลอดช่วง เนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นในช่วงปลายเดือนนั่นเอง นอกจากนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยายังชี้ให้เห็นว่าพบสัญญาณการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ซึ่งอาจมีแนวโน้มพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุหรือไม่นั้น เราต้องติดตามสถานการณ์สภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่อง หากทางกรมอุตุนิยมวิทยาชี้ชัดว่าเกิดการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในช่วงเวลาใด และอาจพัฒนาตัวขึ้นหรือไม่ จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อบริเวณประเทศไทยของเราบ้าง แอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ จากที่เราได้ร่วมติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันมา พบว่า บางพื้นที่อาจมีฝนตกต่อเนื่อง แต่บางพื้นที่อาจไม่เจอฝน และมีแนวโน้มเข้าสู่สถานการณ์ฝนทิ้งช่วง สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ในบริเวณประเทศไทยของเรามีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก แม้จะอยู่ในบริเวณจังหวัดเดียวกัน อำเภอเดียวกัน แต่บางหมู่บ้านอาจมีฝนตกทุกวัน จนทำให้มีมวลน้ำสะสม ส่วนบางพื้นที่ บางหมู่บ้าน อาจไม่เจอฝนเลย เจอเพียงกลุ่มเมฆฝนดำทะมึน ลอยข้ามไปข้ามมา ส่งผลให้ต้นไม้ใบหญ้า ผลผลิตทางการเกษตรยืนต้นเหี่ยวเฉา แอดมินและทีมงานจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข่าวสารและข้อมูลต่างๆ จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อให้นำข้อมูลนี้ไปปรับใช้ให้สัมพันธ์กับสภาพอากาศในพื้นที่ของทุกท่าน เพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นนั่นเอง ติดตามแนวโน้มสภาพอากาศแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ